พามาบ้านสไตล์อิตาลีใจกลางแจ้งวัฒนะโกลเด้น นีโอ งามวงศ์วานประชาชื่นหลังนี้สวยมาก
พื้นที่ใช้สอย 155 ตารางเมตร
โซน living กว้างๆ เชื่อมมายังมุมทานอาหารวางโต๊ะทานข้าวได้ขนาดใหญ่ ห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์และฉากกั้น ด้านล่างมีหนึ่งห้องนอนใหญ่หรือปรับเป็นห้องทำงานได้อเนกประสงค์เลยนะครับ และหลังนี้จอดรถได้ถึง 2 คัน จอดรถเสร็จเนี่ยสามารถนำอาหารเข้ามายังมุมห้องครัว จัดเก็บแล้วก็จัดเตรียมอาหารได้เลยนะครับ และไอเดียของการจัดเตรียมเสื้อผ้าตั้งแต่วางเครื่องซักผ้า ตากผ้ารีดผ้าที่ Glass House นี่เก๋มากเลยครับ เปิดหน้าต่างรับลมจากหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ ขึ้นมาชมชั้น 2 กันต่อความโปร่งโล่งจากช่องแสงขนาดใหญ่ รวมถึงมีพื้นที่อเนกประสงค์ทำเป็นมุม work from home ได้ ห้องนอนขนาดใหญ่ห้องนี้ครับทุกคน เป็น1ใน 3 ห้องของชั้นบน ซึ่งเขามีห้องน้ำตรงกลาง แยกโซนเปียกโซนแห้ง แถมยังเชื่อมมายังอีกหนึ่งห้องนอนได้ด้วย ทั้งห้องเนี่ยสามารถแต่งได้หลากหลายแบบหลายสไตล์เลย ส่วน Master Bedroom ของเรามีมุมที่ทำเป็น Walk-in Closet เชื่อมมายังห้องน้ำในตัวอาบน้ำแต่งตัวได้สะดวกห้องน้ำกว้างมาก วางฐานเตียง King Size หรือจะออกไปชมวิวหน้าบ้านก็ได้ครับทุกคน ที่นี่เนี่ยส่วนกลางสไตล์อิตาลีสวนร่มรื่นมาก ถือเป็นการพักผ่อนที่ดี ตั้งแต่ลานน้ำพุมาจนถึงบรรยากาศของคลับเฮาส์ครับทุกคนสระว่ายน้ำพลาดไม่ได้ ทั้งสวยงามและว่ายได้จริง รวมถึงฟิตเนสอุปกรณ์ครบครันแบบนี้ครับ จะมาเดินเล่นพักผ่อนที่สวนเขียวของเขาบรรยากาศร่มรื่นมาก สนามเด็กเล่นก็รองรับเด็กๆ ทุกครอบครัว มุมนั่งคุยงานพบปะพูดคุยก็มี โกลเด้น นีโอ งามวงศ์วานประชาชื่นครับ